สำหรับ Soft Skill มีความสำคัญยังไงบ้างนะคะ Soft Skill เป็นทักษะที่สำคัญในอนาคตที่ทำให้ทำงานได้ผล แล้วก็คนพึงพอใจประสบความสำเร็จในการทำงาน แล้วเราก็มีความสุขในการทำงาน แล้วก็มีเขาเรียกว่าเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างของบุคคล มีความสามารถในการสื่อสารอย่าง effective ค่ะ เราจะได้มีความสุขในการทำงานมากขึ้น สำหรับการอบรม Soft Skill Assessment เนี่ยค่ะ มี หลักๆของ ผลลัพธ์การเรียนรู้ทั้งหมดอยู่ 3 ผลลัพธ์ด้วยกัน ผลลัพธ์ที่ 1 ก็จะเป็นลักษณะของความรู้หลักการเกี่ยวกับตัว Soft Skill แล้วก็หลักการวัดประเมินผลนะคะ อันดับที่ 2 ก็คือมีเวทีสำหรับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ของคนผู้เข้ารับการอบรมว่าได้ดำเนินการอะไรมาบ้างเกี่ยวกับการพัฒนา Soft Skill ต่างๆ สุดท้ายแล้วก็นำไปสู่การออกแบบ การวัดประเมินผล แล้วก็การพัฒนา Soft Skill ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนของเราค่ะ
มาทำความรู้จักกับ soft skill ให้มากขึ้นนะครับ ว่า soft skill ที่เรารู้จักเนี่ยมันถูกต้องมากแค่ไหน แล้วมันมีวิธีการหรือกิจกรรมอะไรที่เราสามารถสนับสนุนให้นักศึกษาเกิด soft skill นั้นๆนะครับ แล้วก็ประเมินเด็กๆยังไงเพื่อให้เขาพัฒนาตัวเองต่อไป เราได้รับ ประสบการณ์ตรง รวมทั้งเชิงทฤษฎีด้วยนะครับ จากทั้งวิทยากรแล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรมท่านอื่นๆ
จริงๆแล้วพอการวัดหรือการประเมินผลอะมันคือไม่คิดว่ามันจะแบบมีความละเอียดเยอะ เราต้องดูเป็น step 1 2 3 4แล้วก็ประเมินแต่ละ step 1 2 3 4เป็นยังไงบ้างประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้เรียนรู้ว่าอ๋อมันคือเป็นแบบนี้นะแล้วถ้าเราจะวัดผลและให้เห็นองค์รวมทั้งหมดชัดเจนเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน
สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนคือการประเมินครับการประเมินก็มีทั้งการประเมินแบบที่เป็นกลุ่ม การประเมินแบบโดยใช้ peer assessment แล้วก็มีการประเมินแบบ self assessment ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเอาไปใช้ได้
หลักๆที่แบบเรียนรู้ก็คือเรื่องของสมรรถนะที่แบบว่าเรื่องของ soft skill ที่แบบเป็นตัวเด่นที่แบบเป็นในยุคศตวรรษที่ 21 เนี่ยครับฮะตัวไหนบ้างที่ควรจะส่งเสริมครับเพราะมัน soft skill มันเยอะมากนะครับแล้วคราวนี้คืออาจารย์ได้ชี้แนะว่า ตัวไหนที่แบบควรจะส่งเสริมเด็กแล้วก็ผมจะนำเรื่องพวกนี้ครับไปใช้ในเรื่องของไป พัฒนาเด็กให้มากขึ้นครับในเรื่องของ skill หลักๆที่อาจารย์ได้แนะนำมาครับ
คือตัวเองก็มีความเข้าใจใน soft skill มาในระดับหนึ่งวันนี้ก็คือมาเติมเต็มเพิ่มเติม แล้วก็คิดว่ามันจะเอาไปสร้างเป็นเครื่องมือที่น่าจะสมบูรณ์มากขึ้นในการวัดแล้วก็ประเมินผลในเรื่องของ soft skill นะครับ
ถูกต้องนะคะก็คือเราจะไปเติมเต็มในส่วนที่เรายังขาดหายอยู่ค่ะทั้งในเรื่องของรูปแบบกิจกรรมต่างๆที่จะประเมิน Soft Skill กับนิสิตกับเด็กของเราได้มากขึ้นค่ะ
อยากจะ เห็นหรือได้รับคำแนะนำในการประเมิน คลาสที่เป็นคลาสขนาดใหญ่ครับ เช่นพวกวิชาพื้นฐานต่างๆอย่างเงี้ยครับ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยมันเป็นรูปแบบของการเรียนการสอนออนไลน์ การประเมินผลอะไรต่างๆ ก็เป็นออนไลน์เหมือนกันนะครับ ดังนั้นการทำกิจกรรมในลักษณะออนไลน์ของคลาสใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างจริงๆก็ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นครั้งแรกด้วยก็ยังเป็นเหมือนกับ trial and error อยู่นะครับ ก็บางทีสงสารเด็กเหมือนกัน ก็อยากจะเห็น หรือได้รับคำแนะนำหรือการแชร์กันจาก ผู้มีประสบการณ์ทางด้านประมาณประเภทนี้ครับ
จริงๆ ถ้าท่านอยู่ในแวดวงการศึกษานะครับ หรือจริงๆ ไม่ต้องอยู่ในแวดวงการศึกษาแต่เป็น ทางด้านการพัฒนาคนเนี่ยนะครับ ผมว่าที่นี่เป็นที่ที่เหมาะที่ท่านจะได้ความรู้แล้วก็มาเติมเต็มอย่างที่เราสองคนมาได้เติมเต็มตรงนี้นะครับ มันจะช่วยให้ มีเครื่องไม้เครื่องมือและกลับไปต่อสู้กับภารกิจที่ท่านมีอยู่ได้เป็นอย่างดีครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยมั่นใจว่าที่นี่จะช่วยท่านได้นะครับ มาครับ
ถูกต้องค่ะมาเลยค่ะอยากเรียนรู้อะไรมาเลยค่ะส่งข้อเสนอแนะมาได้ด้วยที่นี่จัดให้ท่านได้ที่นี่คือคำตอบ